ก๊อฟครับผลงานของทีมตอนนี้ไม่ดีเลยอ่ะก๊อฟ ได้ดูอยู่เป็นยังไงบ้างให้กำลังใจเพื่อนๆหน่อยครับ
ก็ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่ามันก็เป็นอะไรที่ยากอะไรเงี้ยไหนจะสภาพร่างกายด้วยสภาพจิตใจก็ ตอนนี้ก็ได้แต่ให้กำลังใจเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับอะไรคือมันก็ผิดพลาดไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็มาเริ่มต้นกันใหม่มาแก้กันใหม่แล้วก็อยากให้แฟนๆทุกคนนะครับให้กำลังใจพวกเราครับมันก็เป็น เรื่องธรรมดานะครับคือฟุตบอลก็มีแพ้มีอะไรบ้างแต่ว่า เราพลาดไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องลุกขึ้นมาใหม่เราต้องมาสู้ใหม่อะไรเงี้ยก็เก็บบทเรียนนี้ไว้นะครับแล้วก็เราก็กลับมาช่วยกันใหม่ครับแล้วก็อีกไม่กี่สัปดาห์อะไรเงี้ยก็ อาจจะได้กลับมาช่วยเพื่อนร่วมทีมแล้วอะไรเงี้ยครับ
กองเชียร์เป็นสิ่งที่สำคัญใช่ไหมครับวันเสาร์นี้ก๊อฟอยากให้มาให้กำลังใจเยอะๆใช่ไหมครับ
ก็จริงๆแฟนบอลมีส่วนสำคัญมากอะไรเงี้ยอย่างแมตช์ที่ผ่านมาทุกคนก็เห็นได้ชัดอะไรเงี้ยเราเล่นแบบไม่มีกองเชียร์อะไรเงี้ยก็อาจจะคือร่างกายอาจจะเหนื่อยล้าอยู่แล้วแล้วก็ ขาดกองเชียร์ไปอีกอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบแรงฮึดแรงสู้กระตุ้นอาจจะมีน้อยสู้เท่ากับมีกองเชียร์ไม่ได้อะไรเงี้ยก็อยากให้เข้ามาให้กำลังใจพวกเราเยอะนะครับเพราะว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่สำคัญอะไรเงี้ยหลังจากนี้ไปเราก็คงพลาดไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องสู้เต็มที่นักบอลสู้อยู่แล้วครับ
ครับเพื่อนๆสู้นะ
สู้ทุกคนครับผม
<laughs> โอเคครับเจอกันวันเสาร์นี้ครับขอบคุณครับก๊อฟ
ครับ
นะ